เอาประเทศไทยเลยก็ได้อาจารย์นะ
ได้ครับ
ประเทศไทยเอาสักกี่เมตรดีอาจารย์
เอาสัก7 เมตรนะครับ
7 เมตร
พอนะครับอันนี้เป็นแผนที่ขององค์การนาซานะครับ
น้ำท่วมเนี่ยนะฮะลึกเข้ามาอย่างนี้หมดเลยนะท่านผู้ชมฮะเข้ามาในนี้กรุงเทพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะกรุงเทพเราอยู่แถวนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
หมดเลยนะครับ
หมดเลยครับ
นะฮะถ้าทางฝั่งตะวันออกเนี่ยก็กินไปถึงแถวบ้านโพฉะเชิงเทรากบินบุรีนครนายกนะฮะ
ครับ
ขึ้นไปเนี่ยนะฮะปทุมธานีไม่ต้องพูดถึงนะฮะจะหายไปหมดถ้าเกิดเป็นกรณีบวก7 เมตร
ครับใช่ครับ
สระบุรีถึงหนองแค นะฮะบางปะหันอ่างทอง
ครับ
นะครับ
ถึงลพบุรีด้วยครึ่งหนึ่ง
ลพบุรี
<laughs> ครับ
ถึงเมืองลพบุรีไหมฮะ
มันจะไปติดกับเมืองลพบุรีตอนใต้พอดีครับ
ถ้าบวก7 เมตรอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ครับใช่ครับครับ
เมืองลพบุรีตอนใต้เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะฮะอ่างทองสุพรรณบุรี อยุธยานนทบุรีอะไรอย่างที่ว่านครปฐม ตามภาพนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
โอ้โหจะกี่ปีอาจารย์
เอาละครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรากำลังดูสถิติแล้วก็ศึกษากันอยู่ว่า มันจะขึ้นเร็วแค่ไหน
ครับ
เดิมทีเดียวเราก็คิดว่าปลายศตวรรษ
อืม
อย่างที่ผมบอกแล้ว 6-7 เมตรเนี่ยนะครับก็คือ92 ปี
ครับ
แต่ตอนหลังนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มล่นเข้ามาว่าเป็น 30-40 ปีแล้ว นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้อะไรมันก็เร่งขึ้นมาอีกครับนะฮะ อย่างแก๊สมีเทนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ไม่เคยเอานั้นมาคำนวณเลย
อืม
นะฮะ ผมเพิ่งจะมาบอกทุกคนตอนนี้ต้องเอาตรงนั้นมาคำนวณด้วยนะครับ
เอามาใส่ในแบบจำลองด้วย
เอามาใส่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อุณหภูมิก็จะเริ่มเร็วขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นคิดว่าเอาละ30 ปีเนี่ยคงจะ ค่อนข้างแน่นอน นะครับว่ามันจะเกิดน้ำท่วมอย่างนี้ทั่วภาคกลางของเราครับ
30 ปีเองเหรอฮะ
ครับ
วันนี้ผม42 72ผมน่าจะยังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ
ประเทศไทยตรงนี้เป็นทะเลเหรอฮะ
ใช่ครับ
อาจารย์ไม่ล้อผมเล่นนะฮะ
ก็นี่เป็นแผนที่ขององค์การนาซาเขานะครับไม่ใช่ผมทำขึ้นมาเอง นะฮะก็เป็นข้อมูลที่ ทุกคนสามารถเข้าไปในอินเทอร์เน็ตไปค้นดูนะครับนะฮะ แค่ ใส่คำว่า sea level rise เนี่ยนะครับหรือrise in sea level หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะออกมาแล้วครับ
อาจารย์ดึงของดูกว้างนิดหนึ่งฮะจะได้ดูทางปีกทางตะวันออกเป็นยังไงด้วยทางใต้ด้วยอาจารย์ฮะ
เนี่ยครับก็ประจวบ
ทางใต้ก็จะมีประจวบบางส่วน
ใช่ครับนะฮะไม่มากนะครับ
นะฮะ
เพราะว่าทางใต้นี่จะมีเขาเยอะครับ นะฮะแล้วเราขึ้นไปดูเรื่อยๆเราลงไปดูเรื่อยๆนะครับ
ชุมพรอีกบางส่วนนะฮะ
ชุมพรบางส่วน
ที่น้ำทะเลจะเข้ามาถึงแถว
ครับ
เมืองแถวสวีแถวทุ่งตะโกแถวหลังสวนนะฮะ
ครับแต่ไม่มากนะครับตรงนั้นไม่มาก
ฝั่ง ไม่มากนะฮะ
ครับ
ฝั่งระนองนิดหน่อย
ฝั่งระนองนิดหน่อยครับ
นะครับสุราษฎร์นิดหน่อยนะฮะ
ครับสุราษฎร์ก็เจอเยอะเหมือนกันครับเพราะจะเข้ามาลึกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ
โอ้โห
นครศรีธรรมราชจะเยอะหน่อยครับ
จะลงไปอีกโอ้โหอาจารย์
ครับนครศรีธรรมราชตรงนี้นะครับนะฮะ สงขลาครับสงขลา มันเข้ามาเกือบจะถึงหาดใหญ่เลยนะครับนะฮะแล้วก็ตรงแถวนี้ก็กลายเป็นทะเลไปครับ
ก็แปลว่าติดอำเภอ